เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของบุรุษสรรพนามต่อในภาคที่2นะครับ บุรุษสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนตัวบุคคล สัตว์สิ่งของ หรือคำนามอะไรก็ได้ที่ใช้แทนตัวไปเรียกแทนสิ่งสิ่งนั้นนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้คำนามซ้ำนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงบุรุษสรรพนามกลุ่มที่2นะฮะทบทวนจากคราวที่แล้วนิดหนึ่งก็คือมีคำว่า I you we แล้วก็ they นะฮะถ้าใครอยากจะทบทวนให้ชัดเจนก็กลับไปดูที่คลิปเก่าๆก่อนหน้านี้นะฮะชุดนี้จะมีคำว่า he she แล้วก็ it it นะฮะความหมายคืออะไร he เขานะฮะใช้เรียกผู้ชายคนเดียวที่อยู่อาจจะส่วนใหญ่จะเป็นแบบลับหลังอะเนาะไม่ได้อยู่ต่อหน้าเป็นบุคคลที่3นะฮะหรือถ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่ได้พูดถึงโดยตรงนะครับเช่นเดียวกันกับคำว่า she นะฮะกล่าวถึงผู้หญิงคนเดียวนะฮะแทนตัวว่าเธอหรือหล่อนก็แล้วแต่คำถนัดจะใช้กันในภาษาสมัยใหม่ก็จะเรียกว่าเธอมากกว่านะฮะคำว่าหล่อนก็จะฟังดูโบราณนิดนึงแต่ก็ยังนิยมใช้อยู่นะผู้หญิงคนเดียวนะฮะลักษณะเดียวกับผู้ชายกับคำว่า he เวลาแปลอย่าแปลคำว่าผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรลงมานะฮะเอาแค่คำว่าเขาหรือเธอหรือหล่อนเท่านั้นนะฮะสั้นๆพอให้เข้าใจไปเองโดยอัตโนมัตินะฮะอีกคำหนึ่งคำสุดท้ายคำนี้ใช้บ่อยบ่อยพอๆกับ I แล้วก็ you เลยคือ it it นะฮะ it แปลตรงตัวก็คือมันใช้แทนเรียกแทนสัตว์สิ่งของสิ่งต่างๆที่มีจำนวนเดียวนะฮะจริงๆทั้ง3คำเนี้ยสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นเอกพจน์เอกพจน์แปลว่าหนึ่งเดียวเนี่ยเขาคนเดียวเธอคนเดียวมันสิ่งเดียวคำว่า it เนี่ยนะฮะใช้เรียกแทนตัวได้ทั้งคำนามที่นับได้และนับไม่ได้นะฮะมีค่าเป็นหนึ่งเดียวกันประมาณนี้นะฮะสามคำนี้นะฮะมีความจะใช้คำว่าอะไรค่อนข้างต้องระวังเป็นพิเศษมากกว่า4คำแรกที่เรานำเสนอไปเมื่อคลิปก่อนตรงจุดนี้จุดหนึ่งนะฮะคืออะไรทราบไหมครับก็คือ3คำนี้เนี่ยเวลาใช้กับคำกริยาใดๆก็ตามบนโลกเนี่ยนะจะทำให้กริยาต้องมีการเติม s ข้างหลังเสมอเวลาที่3ตัวนี้ไปใช้กับกริยาใดๆก็ตามนะฮะพูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพให้ดูตัวอย่างดังต่อไปนี้นะฮะโอเค ก็จดจำไว้ก่อนแล้วกันว่ามี he มี she มี it สามตัวนี้ที่เป็นตัวปัญหา จริงๆเราเรียกสามคำนี้ว่าเอกพจน์บุรุษที่สามนะฮะ บุรุษที่สามก็คือบุคคลที่ไม่ได้อยู่ต่อหน้า หรืออาจจะถูกพูดถึงในเป็นลักษณะเป็นบุคคลที่สามนะทั้งสามคำนี้จะเป็นลักษณะเดียวกัน นี่แหละฮะไอ้บุรุษที่สามนี่แหละคือตัวปัญหา เพราะว่าเวลาไปเจอคำกริยาใด ๆ เนี่ยจะต้องมีการเติม s นะฮะเติม s การเติม s เนี่ยสำคัญมากนะฮะ <coughs> ทีนี้หลักการคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเติม s จะต้องเติมเมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน เอาแค่นี้ก่อน ในภาษาอังกฤษก็มีการแบ่งเป็นอดีตปัจจุบันอนาคตนะซึ่งในภาษาไทยไม่มี จึงทำให้บางทีเราเรียนภาษาอังกฤษเราค่อนข้างไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะเรื่องหลักการช่างมันก่อนจำไว้ว่าต้องมี s เมื่อประธานเป็น he เป็น she เป็น it สามตัวนี้ ลองมาดูตัวอย่างประโยคกันสักนิดหนึ่งนะฮะเปรียบเทียบให้ดู